ก็ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ อยู่กับผม NatGG ศูนย์ศูนย์เก้า และคลิปนี้เราก็อยู่กันในเกม Blood Strike กันอีกเช่นเคยนะครับผมนะ และสำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นปืนใหม่นะครับสำหรับเกม Blood Strike นั่นคือปืน FAL นะครับ ซึ่งเป็นปืนที่ผมนั้น เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยนะครับนะ จากวันนี้เลยตอนเช้านะ เล่นไปเล่นมานะครับ มันจะปลดล็อกในเลเวล ยี่สิบ นะ ซึ่งผมอะเล่นจนถึงเลเวล ยี่สิบ ครับ ใน Battle Pass นะครับ ก็นี่ก็เล่นผมเล่นไปได้ถึงเลเวลที่เท่าไหร่นะ เลเวลที่ สิบ ครับนะ ก็สามารถดูปืนได้นะครับ ก็นี่คือของแต่งนะครับที่ผมได้แต่งเอาไว้นะ ก็จะมีประมาณนี้นะ ก็ยังไม่ได้มีมากนะ เพราะว่าเลเวลก็ยังไม่ได้เยอะมากนะ ก็จะแต่งประมาณนี้นะครับ โอเค ก็ปะ เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ในโหมด แรงเลย เออท้าทายครับ แรงเลยครับ ไป เดี๋ยวเราไปเล่นกันเลยครับ โอเคครับ เรามาดูกันจะลงตรงไหนดี วงบีบมาตรงนี้ครับ งั้นก็ <coughs> ตรงนี้เลยนะ อันนี้คือผมเปลี่ยนมุมมองโดดร่มนะ เป็นมุมมองคนที่สามนะครับ ผมจะลงตรงนี้นะครับ
Head to the target.
ลงไม่ค่อยเยอะนะ <coughs> ประมาณสองสามตัวครับ ก็น่าจะสู้ไหวนะผม เฮ้ยแต่ตอนนี้ผมมึนมากเลยตะกี้ <coughs> ไป มีคนอยู่ด้านบนครับ คนหนึ่งนะ สองคนครับ ไม่ใช่คนหนึ่ง ยิงกันแล้วครับเขาเปิดประเด็นกันแล้ว ผมจะขึ้นไปตามนะครับ เอาแล้วเอาแล้วจะเอตัวเอง ให้เรายิงหน่อย
Enemy hit. Taking hit.
ดาวครับ reload ตาย โอ้ เอ็ม พี ศูนย์ เฮ้ย โอ้ มันขึ้นไปก่อนครับ มีคนด้านล่างครับ เดี๋ยวผมไปจัดการคนด้านล่างก่อนนะ เฮ้ย เงินผมแปดพันแล้วนี่หว่า เดี๋ยวผมไปซื้อของก่อนครับ ผมจะไปซื้อของที่ร้านค้านะ ไป เมื่อกี้เหมือนผมเจอคนใช่ไหม เดี๋ยวไปซื้อของร้านค้าก่อนครับ นะ เพื่อที่จะได้ปืน อะไรนะ FAL ใช่ไหมเออ ได้ละ นี่ FAL เฮ้ย บนครับบนหัว โอ้ย โอ้ โอ้ shit โอ้ shit
Oh shit. Oh shit. Oh shit.
โอ้ shit โอ้ shit โอ้ โอ้ shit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  <laughs> อะไรวะตะกี้ ไหนวะ เฮ้ย มันอยู่มันอยู่ด้านบนครับ เราจะไปทักทายเขาหน่อยนะ จริงด้วยครับ ผมยังไม่ได้คิวใครโดยใช้ปืน FAL เลยนะ ขอสักคนหน่อยจะได้ไหม สักคน มีบ้างไหม ไม่มีเลยทุกคน ไหนอ่ะ เอ้า อยู่ด้านล่างอีก เฮ้ย ตาย โอ้ย ไม่ตายผม เออ โอ้โห อะไรวะเนี่ย สุดท้ายก็แพ้ลูกซองครับ โอ้โห เขาเอาปืนผมไปด้วย จะอายแล้ว โอ้โห ดูดิ แพ้ให้ลูกซองครับผม นะ ตะกี้มันบั๊กหรือเปล่า ผมยิงไปหลายนัดอยู่นะ แต่ว่ามันไม่ตาย อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย เดี๋ยวใครเอาฮอมาไว้ตรงนี้น่ะ จะเอ๋ตัวเองท่านผู้เจริญ ท่านผู้เจริญ อ้าว แพ้ แพ้ปืนพกได้ไงอ่ะ อุ้ยอุ้ยเออ อุ้ย เกือบตาย เอ็ม พี โฟร์ เหมือนเดิมครับ ฮะ เนี่ย เฮ้ย ไอ โอ้โห โอ้ โอ้ โห ทุกคนดูดิ ผมไม่อยากจะเชื่อสายตาเลยวะ ทุกคนรู้ไหม ผมแทบจะไม่ได้ใช้ปืนอะไรวะ เอ็ม พี โฟร์ อ่ะ เออ ตั้ง ตั้งชื่อปืนใหม่ให้เลย เอ็ม พี โฟร์ ครับ นะ ไม่ใช่ FAL ละ M เอ็ม พี โฟร์ เฮ้ย เอาเฮียหุย บักคนสัวไล่หลาย อย่างวะ เอ้า โอ้ อะไรวะเมื่อกี้ โห มากันไม่ทันตั้งตัว ขอไปจัดการเขานะ ตาย ตายครับ อือหือ อยู่ด้านบนกันนะ เขานวลอยู่ครับนะ อย่างนี้ต้องเติมรถดีด้วยป่ะ เดี๋ยวเราจะไปเป็นรถดีนะครับ อยู่นี่หรือเปล่าเนาะ นี่ไง รีโหลดดิ้งก็แตกครับ นะ แต่ไม่ตายให้ผมอะ มันมีตัวด้านล่าง เนี่ย โอ้โอ้โอ้ อะไรเนี่ย บักคนซัวหลายๆโอ้ยอย่างวะเนี่ย ผมจะหลุดพูดภาษาอีสานแล้วนะคนจะเปิดภาษาเทพ มันเป็นอีหยังใช่ไหมเออภาษาอีสานนะป่ะ ผมเองก็พูดพูดไม่ค่อยเป็นหรอกนะ เฮ้ย โคตรบักคนซัวเลยทุกคน บักคนซัวหลายๆมันมามันมาอุ้ย เฮ้ย ไอ้ บักคนซัวหลายๆอุ้ยตก เฮ้ย ทำไมแรงนี่มันวุ่นวายจังทุกคน ผมแทบจะไม่ใช้ปืน เอ็ม พี โฟร์ ผมเลยโอ้ยบักคนซัวนี่แม่ไหม บักคนซัวไหลๆ โอ้โห โดนใคร ปาระเบิดมาโดนตัวเองนะทุกคน จะขอสักคนได้ไหม ขอสักคนได้ไหม โอ้ยผมผมไปเมืองอื่นดีกว่าโอ้ยวงบีบอีกโอ้ยไปไม่ได้โอ้ยตกตกอุ้ย บักคนซัว อุ้ยบักคนซัว ไปแล้วอุ้ย บักคนซัวอะไรเลย ผมว่าผมไปดีกว่าครับผมให้เขาหน่วยดีกว่านะ โอ้ยมาไม่เลิกเลยคนนี้ โอ้โห บักคนซัวเลยเลย อะไรวะที ให้ผมใช้ เอ็ม พี โฟร์ บ้างเถอะไม่ดิ FAL โอ้โหอะไรวะผมอะไรคือ เอ็ม พี โฟร์ วะ <laughs> ผมนี่พูดไปเรื่อยเลยนะ เฮ้ย หลังขาว่างทุกคน บักคนสัวเลยเลย อ่ะฮูฮีฮูฮีมา เรียบร้อยครับทุกคนผมได้ปืนละ กว่าจะได้ใช้กว่าจะได้เก็บมันช่างยากลำบากแสนเข็ญซะจริงๆ ปืนนี้เนี่ยโอ้โห ไม่ได้มาง่ายๆนะทุกคน กว่าผมจะปั๊มได้โอ้ยที่หลังนี่ผมผมไม่เล่นโหมดแรงนะมันวุ่นวายเกิน บักคนสัวได้เลย โอ้โหใครไปปีน คุณเป็นอะไรของคุณ
The safe zone is shifting.
โอ้ยมันขึ้นบันไดอีกมันขึ้นไปทำไมเนี่ย จะเอตัวเอง ขอสักคิวเถอะตัวเอง ตัวเองตัวเองตัวเอง ปัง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 อุ้ยมันใช้ปืนเดียวกันกับผม reloading อ่ะ สวย ตาหนึ่ง reload รอเลยครับทุกคน มาแล้วมาแล้ว
The safe zone has been redefined.
โคตรนัวเลยเนี่ย เฮ้ย เก็บปืนนี้นะครับทุกคน มาไหม มาแล้วมาแล้ว สโมก
The safe zone is shifting.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแกต้องตายดินทุรนทุรายเหลือจากแพ้ของคนสุดท้าย ชิบหายแล้วกู อุ้ยคำหยาบทุกคน ผมขอโทษ ผมขอโทษอ่าคืนนี้ฉัน งั้นต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามนะ คลิปนี้ไม่ได้เล่นเลยครับ อะไรวะ FAL อ่ะ เออ นะ ก็ถ้าอยากดู ถ้าอยากดู FAL ก็ไปดูช่องอื่นแล้วกันนะ ช่องนี้ก็นะครับ ตามที่เห็นนะฝีมือก็โคตรโหดโคตรตึงนะครับนะ